อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ติดตาม ช่องสื่อสาร TRUST Channel ทุกท่านนะครับวันนี้รายการหน้าต่างโลกอิสลามก็มีข่าวที่น่าสนใจของโลกอิสลามมาเสนอต่อทุกท่านเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็มี3ข่าวนะครับข่าวแรกก็คือ การที่ สันนิบาตมุสลิมโลกนะครับมีโครงการที่จะส่งเสริมให้มีการอ่านอัลกุรอานแบบมุรอตันนะครับส่วนข่าวที่2ก็คือซาอุดิอาระเบียเปิดโอกาสให้สตรีเนี่ยนะครับทำงาน ใน ลักษณะของเป็นหน่วยลาดตระเวนทางน้ำนะครับเทียบเท่ากับ ความสามารถของชายเลยนะครับส่วนข่าวที่3ก็คือชาวออสเตรเลียในกรุงซิดนีย์นะครับรวมตัวแสดงเจตนารมณ์เพื่อต้องการให้มีการหยุดยิงในกาซานะครับ ผมขอนำเสนอข่าวแรกนะครับ เมื่อวันที่2สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสันนิบาตมุสลิมโลก ได้ทำโครงการส่งเสริมการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแบบมุรอตัน นะครับ สำนักข่าวซาอุดิกาเซตรายงานว่าสันนิบาตมุสลิมโลกได้จัดประชุมแนะนำโครงการส่งเสริมการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแบบมุรอตันและการบันทึกเสียงนักอ่านอัลกุรอานในแบบมุรอตันณสำนักงานใหญ่ของสันนิบาตมุสลิมโลกในนครมักกะฮ์ การจัดงานเพื่อเผยแพร่การอ่านอัลกุรอานในแบบมุรอตันครั้งนี้มีนักวิชาการด้านศาสนาและนักอ่านอัลกุรอานที่มีชื่อเสียงจากทั่วโลกมาร่วมงานจำนวนมาก เชคดร.มูฮัมหมัดอัลอิชา เลขาธิการสันนิบาตมุสลิมโลกและประธานสมาคมอุลามะโลกได้กล่าวว่าการจัดบันทึกเสียงการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในแบบมุรอตัลได้ถูกดำเนินการด้วยมาตรฐานที่เกี่ยวข้องในระดับสูงสุดและได้รับการรับรองโดยสภานานาชาติของผู้สอนการอ่านอัลกุรอานแห่งสันนิบาตมุสลิมโลก เชคดร.มูฮัมหมัดอัลอิซา กล่าวอีกว่าการบันทึกการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในแบบมุรอตัลจะถูกเผยแพร่ไปสู่สาธารณชนทั่วไป เพื่อการรับฟังและการเรียนรู้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ซึ่งสิ่งนี้สะท้อนความตั้งใจของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียที่มุ่งมั่นเพื่อการเผยแผ่อัลอิสลามในมิติต่างๆ เชคดร.มูฮัมหมัดอาอิชาได้กล่าวต่อไปถึงแผนงานของสันนิบาตมุสลิมโลกที่จะพัฒนาและขยายการส่งเสริมการอ่านอัลกุรอานในแบบมุรอตัลให้กว้างขวางยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประเทศที่ไม่ได้พูดภาษาอาหรับ ครับอันนี้ก็เป็นโครงการล่าสุดของสันนิบาตมุสลิมโลกที่ทำเกี่ยวกับการส่งเสริมศาสนาแล้วก็ เพื่อที่จะทำให้ การปฏิบัติศาสนกิจและการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมีความถูกต้องมีความชัดเจนและมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับข่าวที่2ก็คือ ซาอุดิอาระเบียให้โอกาสสตรีทำงานด้านการดูแลทรัพยากรทางทะเล เมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมที่ผ่านมาสำนักข่าวซาอุดิกาเซตรายงานว่าสำนักงานอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเล เจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานได้จัดตั้งหน่วยลาดตระเวนทางทะเลซึ่งสมาชิกหน่วยเป็นสตรีทั้งหมดนะครับการประกาศจัดตั้งหน่วยลาดตระเวนทางทะเลที่เป็นสตรีเพิ่มเติมจากหน่วยปกติที่เป็นบุรุษมีขึ้น1วันก่อนถึงวันลาดตระเวนสากลซึ่งตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคมของทุกปี ปัจจุบันซาอุดิอาระเบียมีบุคลากรด้านการลาดตระเวนทางทะเลเพื่อการดูแลทรัพยากรทางน้ำทั้งหมด 246 คน ในจำนวนนี้เป็นสตรีถึง 34% หรือจำนวน 83 คน ซึ่งมากกว่าอัตราเฉลี่ยของสากลที่มีสตรีทำงานในด้านนี้เพียง 11% หัวหน้าสำนักงานการดูแลทรัพยากรทางทะเลกล่าวว่าสิ่งนี้ได้สะท้อนความตั้งใจของรัฐบาลซาอุดิอาระเบียที่ส่งเสริมความเสมอภาคทางเพศ เขากล่าวอีกว่าตั้งแต่การเริ่มก่อตั้งหน่วยลาดตระเวนทางทะเลเมื่อปี 2021 หรือ 2564 รัฐบาลซาอุดิอาระเบียได้ให้ความสำคัญต่อการให้โอกาสสตรีที่สนใจทำงานด้านนี้และวันนี้สตรีได้แสดงศักยภาพของผู้เธอได้ดียิ่ง หัวหน้าหน่วยลาดตระเวน ทางทะเลกล่าวว่าสตรีที่สมัครมาทำงานด้านนี้ต้องผ่านการฝึกอบรมและการสร้างทักษะทางทะเลหลายโปรแกรมเช่นการว่ายน้ำและงานอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลในพื้นที่กว่า 3,865 ตารางกิโลเมตร สำหรับหน่วยลาดตระเวนทางทะเลเพื่อการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลจะมีภารกิจด้านต่างๆเช่นการกำกับดูแลแหล่งทรัพยากรการปล่อยคืนสัตว์ทะเลสู่แหล่งอาศัยการดูแลการท่องเที่ยวแบบยั่งยืนและการกำกับดูแลเพื่อการปฏิบัติตามกฎระเบียบทางทะเลด้านต่างๆครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ มี ความสำคัญ2ประการด้วยกันอันที่1ก็คือการ ให้โอกาสกับสตรีซึ่งปัจจุบันนี้ซาอุดิอาระเบียเองนะครับมีการพัฒนาประเทศมีการเปิดกว้างทางสังคมนะครับ ในหลายๆด้าน ในเรื่องของตลาดแรงงานสตรีเข้าไปทำงานในภาคส่วนต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับมากกว่าเดิมเยอะเลยโดยเพิ่งล่าสุดก็คือว่าสามารถที่จะ ไปเป็นเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนทางทะเลนะครับ เรียกว่าทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุรุษนะครับสามารถที่จะขับเรือได้เองนะครับใช้ อุปกรณ์ทางน้ำนะครับรวมทั้งการดำน้ำไป ปฏิบัติงานใต้ทะเลก็ต้องสามารถทำได้นะครับซึ่งจริงๆก็ทำได้อยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ในส่วนของทหารเองก็มีทหารหญิงอยู่เป็นจำนวนมากเช่นกันอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงการปฏิรูปของสังคม ในประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับซึ่งล่าสุดก็คือการมีหน่วยลาดตระเวนทางทะเลดังที่ข่าวนี้ได้นำเสนอนะครับ สำหรับข่าวที่3นะครับก็คือชาวซิดนีย์นะครับในออสเตรเลียรวมตัวแสดงเจตนารมณ์ต้องการให้มีการหยุดยิงในกาซา เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับสำนักข่าว Leaders MENA รายงานว่า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้นะครับชาวซิดนีย์ จำนวนมากได้มารวมตัวกันบนสะพานฮาร์เบอร์บริดจ์ พร้อมกับตะโกนคำว่า หยุดยิงในกาซาเดี๋ยวนี้นะครับการรวมตัวประท้วงด้วยจำนวนผู้คนหลายหมื่นครั้งนี้มีขึ้นหลังจากที่ได้รับอนุญาตจากศาลในเมืองซิดนีย์ให้ทำการชุมนุมได้และถือเป็นประวัติศาสตร์แห่งการตัดสินใจของศาลในเมืองซิดนีย์นี้ ผู้พิพากษาคนหนึ่งกล่าวว่าการรวมตัวของประชาชนครั้งนี้ถือเป็นการชุมนุมเพื่อมนุษยธรรม ดังนั้นศาลจึงอนุญาตให้มีการชุมนุมได้ซึ่งโดยปกติจะถูกห้ามเนื่องจากเกรงว่าการชุมนุมจะนำไปสู่เหตุการณ์ที่รุนแรง ผู้เข้าร่วมชุมนุมคนหนึ่งได้กล่าวว่าถึงแม้กาซาอาจจะอยู่ไกลจากที่นี่ดั่งคนละซีกโลกแต่เหตุการณ์ในกาซากระทบความรู้สึกของคนที่นี่ที่ออสเตรเลีย รายงานข่าวกล่าวว่าการชุมนุมประท้วงในเมืองซิดนีย์ครั้งนี้ถือเป็นประวัติศาสตร์ของเมืองซิดนีย์และเป็นเครื่องตอกย้ำว่า คนทั้งโลกต้องการให้มีการหยุดยิงในกาซารวมทั้งชาวซิดนีย์ก็ต้องการให้รัฐบาลออสเตรเลียใช้มาตรการต่างๆเพื่อช่วยกดดันรัฐบาลอิสราเอล ให้เกิดการหยุดยิงโดยเร็วนะครับ สำหรับข่าวนี้นะครับมีข้อมูลเพิ่มเติมว่าผู้ซึ่งร่วมการประท้วงนี้ก็ไม่ใช่เพียงประชาชนโดยทั่วไปเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะมีทั้งนักวิชาการ นักสิทธิมนุษยชนนักการเมืองนะครับตลอดจนแม้แต่ชุมชนยิวใน ออสเตรเลียก็ร่วมชุมนุมนะครับเพราะเขาเองไม่เห็นด้วยกับการที่ทำสงครามแบบ บ้าคลั่งหรือทำสงครามแบบไร้คุณธรรมนะครับ นอกจากการกราดยิงบุคคลทั่วไปโดยไม่คำนึงถึงว่าเป็นเด็กเป็นสตรีหรือเป็นคนชรานะครับยังมีการ ปิดกั้นนะครับไม่ให้มีการส่งอาหารส่งทรัพยากรเข้าไปใน กาซาเราจะเห็นภาพ หลายๆครั้งนะครับว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้ชรานี่ เรียกว่า ผอมโซนะครับเห็นกระดูกกันเลยและล่าสุดเองเนี่ยนะครับ ทางกลุ่มฮามาสเองนะครับซึ่ง ได้จับตัวชาวอิสราเอลไปจำนวนหนึ่งเมื่อเดือนตุลาคม 2 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ได้นำภาพของ ตัวประกันชาวอิสราเอลซึ่งก็ผอมโซเช่นกันเพราะไม่ว่าใครทั้งนั้นนะครับไม่มีอาหารทานไม่ว่าจะเป็นชาวกาซาหรือว่าชาวอิสราเอลที่ถูกจับตัวไปก็ไม่มีอาหารรับประทานเพราะฉะนั้น ทุกคนนะครับไม่เว้นไม่ว่าจะเป็นชาวกาซาชาวปาเลสไตน์หรือว่าชาวอิสราเอลก็ผอมโซด้วยกันทั้งนั้นเลยเพื่อที่จะเร่งรัดนะครับให้อิสราเอลเอง ปฏิบัติการยุติการโจมตีแล้วก็ มาเจรจาหยุดยิงเพื่อให้เกิดการหยุดยิงแบบยั่งยืนนะครับดังที่ทั่วโลกต้องการให้เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะครับพร้อมทั้งการรีบส่ง อาหารส่งเครื่องบรรเทาทุกข์เข้าไปยังกาซาเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ ทางสหประชาชาติเองถือว่า เป็นการอดอยากที่อยู่ในขั้นอันตรายขั้นวิกฤตแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น3ข่าวสำหรับในสัปดาห์นี้นะครับที่ หน้าต่างโลกอิสลาม นำมาเสนอกับทุกท่านนะครับ สำหรับโอกาสหน้าในสัปดาห์หน้าก็คงจะมีข่าวที่น่าสนใจทางหน้าต่างโลกอิสลามก็จะนำมาเสนอต่อทุกท่านเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ ผมสมพรดีหมัดนะครับผู้นำเสนอข่าวจากหน้าต่างโลกอิสลามก็ขอลาทุกท่านด้วยเวลาเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ทิพยตะกาฟุน ประกันภัยตามหลักศาสนาอิสลาม บริษัทอัสฟาฮัจโดยอิหมัมฟา ฮัจและอุมเราะห์พักใกล้ไม่พักไกล พระนครผัดไทยแอนด์ไทยฟู้ดฮาลาล อาหารไทยตำรับเจ้าบ้าน เอเชียทีคโกดัง2สถาบันพัฒนาศักยภาพดีนอะคาเดมีดาโออิสลามิก ลงทุนเทรดหุ้นฮาลาลกับดาโออิสลามิก เพื่อนคู่คิดการลงทุนหุ้นของมุสลิมไทย โรงแรมรีเจนต์รามคำแหง 22 บริการห้องพักและห้องอาหารฮาลาล ตลอดจนงานสัมมนาจัดเลี้ยง ประสานพลาซ่า โรงชาคลองแม่จัน แหล่งจำหน่ายวัตถุดิบราคาถูก จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง อาบูชิ Japanese Halal Cafe ร้านอาหารญี่ปุ่นยืนหนึ่งย่านบางอ้อ โรงแรมดีวาน สัมผัสกลิ่นอายแห่งอาหรับกลางกรุงอย่างมีสไตล์ ช้อนแกง มื้ออาหารที่ใช้ช้อนแกง ตั้งสำรับล้อมวงกินข้าวร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา ปากซอยจรัญสนิทวงศ์ 92